สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือโค้ชอาจารย์นะคะ จากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่การทำนายดวงชะตานะคะ ในช่วงวันที่ 1 พฤษภาคม ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม ปี 2564 นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีธนูนะคะหรือเกิดระหว่างวันที่ 17 ธันวาคม ถึงวันที่ 13 มกราคมค่ะก่อนอื่นเลยค่ะ ขอให้ชาวราศีธนูนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวเราสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด 12 ใบ 12 ตำแหน่ง ตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ 3 ค่ะ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ครบแล้วนะคะ การทำนายแบบนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าดวงชะตาของใคร ถ้าหากว่าใครต้องการทำนายส่วนตัว ก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ไลน์แอด @duangpayakorn ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าไพ่ของชาวราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมเป็นอย่างไรค่ะ ช่วงนี้อาจารย์ได้เปิดสอนหลักสูตรคอร์สไพ่ออนไลน์นะคะ เรียนที่ไหนก็ได้เรียนซ้ำได้ตลอด ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้นะคะ อาจารย์เน้นในเรื่องของความเข้าใจ และก็เน้นในเรื่องของการนำไปใช้งานได้จริงนะคะ ท่านใดที่มีความปรารถนาในเรื่องของการหาอาชีพใหม่ๆ หรือว่าเป็นอาชีพเสริมเพิ่มเติมรายได้ของตนเองก็สอบถามเข้ามาค่ะ ที่ไลน์แอด @duangpayakorn นะคะ โอเคค่ะและนี่คือหน้าไพ่ของชาวราศีธนูนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมค่ะก่อนอื่นเรามาทราบก่อนว่าชาวราศีธนูเนี่ยเป็นคนแบบไหนอย่างไร เนื่องจากว่าชาวราศีธนูนะคะเขาเป็นชาวธาตุไฟแล้วก็เป็นปลายธาตุเพราะฉะนั้นค่ะก็จะมีเรื่องของการกล้าคิดกล้าตัดสินใจมีในเรื่องของภาวะของการเป็นผู้นำแต่ว่าอารมณ์จะค่อนข้างแปรปรวนนะคะ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าชาวราศีธนูเนี่ยไพ่ประจำตัวเขาคือไพ่ Temperance นะคะเพราะฉะนั้นไพ่ Temperance เนี่ยหมายถึงการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเดินทางตลอดเวลาอยู่ที่ไหนนานๆไม่ค่อยได้จะเป็นคนขี้เบื่อนิดนึงหรือบางครั้งก็เกิดที่นึงไปได้ดีอีกที่นึงหรือหากทำงานก็จะมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของการเดินทางมาตลอดเวลาเช่นกันค่ะและนี่คือธาตุกำเนิดและไพ่ประจำตัวของชาวราศีธนูค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะชาวราศีธนูคุณได้ไพ่อะไรค่ะตัวตนของคุณได้ไพ่ราชาไม้เท้านะคะนั่นหมายถึงว่าสถานการณ์หรือสิ่งต่างรอบตัวคุณในเวลานี้ค่ะมีในเรื่องของการประสานงานติดต่อสื่อสารพูดคุยเจรจากับใครบางคนที่มีในเรื่องของวิสัยทัศน์มีในเรื่องของข้อมูลองค์ความรู้ต่างๆมากมายหรืออาจจะเป็นลักษณะของต้องติดต่อประสานงานกับคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตมีอำนาจมีบารมีหรือเป็นผู้บริหารระดับสูงนะคะคุณจะได้มีการคอนแทคมีการติดต่อมีการประสานงานพูดคุยเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าทิศทางการงานของคุณเป็นอย่างไรเนาะการงานของคุณค่ะตำแหน่งที่10คุณได้ไพ่ Hierophant ไพ่พระนั่นหมายถึงว่าลักษณะงานของคุณหรือการกระทำของคุณขอให้เน้นในเรื่องการศึกษา การบอกต่อ การสอน การส่งต่อมอบความรู้มอบความปรารถนาดี มอบสิ่งดีๆให้กับผู้คน การสอนก็ได้ การบอกต่อสิ่งดีๆก็ได้ หรือการแนะนำสิ่งดีๆก็ได้งานขายก็ได้ แต่ถ้าขายหรือการนำเสนอต้องเน้นในเรื่องของการคิดดีหวังดีปรารถนาดีกับผู้อื่น เพราะนั่นค่ะจะส่งเสริมให้ตัวคุณนะคะ มีความสำเร็จเป็นที่จับตามองของผู้คนด้วย ขอให้คุณนะคะใช้คำพูดของคุณค่ะ ช่วงนี้คุณจะสังเกตว่าคำพูดของคุณนะคะ มีเสน่ห์พูดจาก็มีคนให้ความสนใจในสิ่งที่เป็นเรา คุณต้องรักษาดูแลในเรื่องของภาพพจน์ แล้วก็ในเรื่องของ เรียกว่าภาพลักษณ์ต่างๆของเราในเรื่องการแต่งตัวการพูดจาหรือการติดต่อประสานงานเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงภาพลักษณ์ของเราเป็นหลักด้วย เพื่อที่ว่าเมื่อใดก็ตามที่เราติดต่อพูดคุยสื่อสารกับใครเนี่ยก็จะเกิดความสำเร็จได้โดยง่ายนั่นเองค่ะ คุณจะพบว่าเมื่อคุณทำตามที่อาจารย์บอกในเรื่องการใช้คำพูดสื่อสารติดต่อเจรจาหรือการบอกการสอนแนะนำสิ่งต่างๆสิ่งดีๆให้กับผู้คนเนี่ย จะมาในเรื่องของทิศทางที่ดี เป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของการงานการกระทำที่มันเหมือนกับว่าเป็นจังหวะที่คุณจะได้พบอะไรใหม่ๆ จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น จะพบผู้ใหญ่บางคนที่สามารถอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณได้ หรือจะมีช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้น มีที่ปรึกษาที่ดีนะคะ พร้อมช่วยเหลือ พร้อมสนับสนุน หรือพร้อมที่จะผลักดันคุณให้คุณได้มีความเติบโตในสายงาน ให้คุณได้มีช่องทางอะไรใหม่ๆในเรื่องของการงานการกระทำเกิดขึ้น แต่อย่าลืมนะคะว่าต้องเน้นในเรื่องการช่วยคนเป็นหลักในอันดับหนึ่งด้วย แล้วก็การปรารถนาดีกับผู้คนนะ เพราะถ้าเราคิดร้าย หรือเรามีความคิดลบ แล้วก็มีแต่เรื่องแบบต้องการให้เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เราดึงดูดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นด้วยได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องคิดดีเป็นที่ตั้งนะคะสำหรับในช่วงระยะเวลานี้ค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะ ในเรื่องของการเงินนิดนึงนะคะรายรับรายได้ของคุณค่ะ คุณได้ไพ่6ถ้วยนั่นหมายถึงว่าสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ในเรื่องของรายรับรายได้ จะมีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะ คอยเขาเรียกว่าสนับสนุน support คุณอะในเรื่องของการเงิน บางครั้งการงานของคุณที่ผ่านมาหรือนะช่วงเนี้ยมันจะมีเรื่องของการติดขัดเกิดขึ้นบ้าง คือมันยังไม่เข้าที่เท่าไหร่นะคะ รายรับก็อาจจะเลยมาทำให้ดูรู้สึกติดขัดขัดไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่ แต่คุณค่ะจะมีคนคอยช่วยเหลือ คอยเขาเรียกว่าเป็นอุปถัมภ์คุณนะคอยสนับสนุนคุณหรือว่าดูแลคุณอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ในเรื่องของสถานะทางด้านการงานการเงินนะคะ จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ หากคิดจะทำสิ่งใดในตอนนี้ในเรื่องการนำเงินทุนไปต่อยอด ต้องรอบคอบหน่อยนะคะ ต้องใจเย็นๆนะ อย่าใจร้อนนะ เพราะว่าอัศวินดาบมาเนี่ยเป็นเรื่องของความใจร้อนนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ อารมณ์บางอย่างที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้อย่าระมัดระวังนะคะ เรื่องการใจร้อน เรื่องการตัดสินใจหรือความมุทะลุความดุดันเนี่ยต้องระมัดระวังค่ะ ขอให้ทำทุกอย่างด้วยความใจเย็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบนะคะ คุณจะสังเกตว่าทิศทางการงานจะเริ่มมีช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้น จะพบผู้ใหญ่นะคะ ที่คอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษาคุณได้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักค่ะ ความรักคนมีคู่คุณได้ไพ่หนึ่งเหรียญหมายถึงเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ในเรื่องของความรัก ที่คุณจะทำอะไรร่วมกันกับคนรักของคุณอาจจะเป็นเรื่องการต่อยอดก็ได้นะ ต่อยอดจากสิ่งที่ทำในเรื่องของงานในเรื่องของสายอาชีพก็ได้ หรือจะเป็นการลงทุนอะไรกันเพิ่มเติมนะคะกับคนรักหรือคู่ครองของคุณนะที่จะทำบางสิ่งบางอย่างขยับขยายเพิ่มเติมต่อยอดบางอย่าง และเป็นจังหวะที่ดีที่จะก่อเกิดในเรื่องของรายรับที่ดีในอนาคตด้วยนะคะเพียงแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นเท่านั้นเองคนโสดล่ะคะคนโสดได้ไพ่อัศวินดาบไม่หมายถึงว่าช่วงนี้ ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์หน่อยนะคะจะมีใครมาแสดงออกชัดเจนจริงจังในเรื่องของอารมณ์ความปรารถนาอย่างค่อนข้างรุนแรงนะรักก็รักไม่รักก็บอกเลยชัดเจนเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะก็ดูดีๆนะคะว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้เรารู้สึกแบบไหนอย่างไรเพราะอาจจะไม่ใช่ความรักที่เกิดขึ้นอย่างจริงจังก็ได้ในที่ตัวคุณนะก็ขอเวลาในตรงนี้เพื่อสอบถามความรู้สึกของตนเองก่อนนะเป็นช่วงเดือนหน้าค่อยว่ากันเป็นช่วงปลายปลายเดือนของพฤษภาคมค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ เราดูเรื่องของสุขภาพร่างกายรวมทั้งอุปสรรคที่อาจจะติดขัดนะคะสุขภาพร่างกายจากหน้าไพ่ต้องบอกก่อนว่าชาวราศีธนูเป็นคนที่ดูแลใส่ใจสุขภาพร่างกายได้ค่อนข้างดีทีเดียวก็จะมีในเรื่องของการคิดดีทำดีเป็นที่ตั้งคุณค่อนข้างจะเป็นช่วงนี้ค่ะจะเจอคนเยอะนะจะมีพบปะผู้คนเยอะได้เจรจาได้ติดต่อพูดคุยสื่อสารกับใครหลายคนมากมายโดยเฉพาะคนที่มีอายุมากกว่าคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงกว่ามีการพูดคุยสื่อสารติดต่อการเจรจาการตกลงทำข้อตกลงอะไรบางอย่างร่วมกันมากมายหลายอย่างแต่เจอผู้คนเยอะเพราะฉะนั้นค่ะต้องตั้งจิตดีๆนะคะแล้วก็ต้องดูแลในเรื่องของภาพลักษณ์นะสำคัญค่ะเพราะช่วงนี้ไม่ว่าเราจะพูดหรือสื่อสารกับใครเนี่ยมันหมายถึงคำมั่นสัญญาที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้เพราะฉะนั้นจะตกลงทำสัญญาเงื่อนไขอะไรกับใครขอให้คุณหาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนการตกลงทุกครั้งนะคะเพราะได้หมายถึงการผูกมัดในระยะยาวด้วยแต่ทั้งนี้ค่ะท้ายที่สุดค่ะในช่วงกลางพฤษภาคมจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในเรื่องของการงานการกระทำที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมสำหรับชาวราศีธนูค่ะก็ขอฝากทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักนะคะแล้วกลับมาพบกับอาจารย์ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่า หนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงนี้และเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้สื่อสารตรงนี้มันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
อะฮะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับ1เข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับ2ยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเท่าที่เคยเจอมาขอบคุณอาจารย์มณีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะอาจารย์มณีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ B12 เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบน6แถวล่าง6อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงเนี้ยและเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้สื่อสารตรงเนี้ยมันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมาเดวิล
อืม อืม
สตาร์มูอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่1นะคะจากหลักสูตรที่1มาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะ มั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ไปนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะ แล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะ เรียนระดับ1เข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับ2ยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์ส2คอร์ส2ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ เท่าที่เคยเจอมา ขอบคุณอาจารย์มณีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์มณีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ B12 เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบน6แถวล่าง6อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ